รถมือ2 JK สวัสดีค่ะ ทรงสวยขับดีนะคะ Honda Civc Dimension เครื่องยนต์ 1,700 ซีซีนะคะ รถยนต์ปี 03 ค่ะ คู่มือบุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบนะคะ พร้อมมีประกัน 2 บวกด้วยค่ะทุกท่าน และมาด้วยราคาประหยัดค่ะเพียง 59,900 บาท สุดคุ้มเลยนะคะ ทรงก็หล่อค่ะ สภาพก็ดีนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆค่ะ ประหยัดด้วยอัตราการเร่งดีภาษี 68 ค่ะ ถึงเดือนตุลาคมนะคะ เกียร์ Auto เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบ ไม่ต้องรอร้อน ไม่ต้องรอรอบค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนปกติ หน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นครบ พร้อมมีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะคะ มีกุญแจรีโมทค่ะทุกท่าน มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกประตูไฟฟ้าทั้ง 4 บานขึ้นลงปกติ ปรับไฟฟ้าได้ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ น้ำมันล้วนไม่แก๊สนะคะคันนี้ ขับขี่พร้อมใช้ได้เลยนะคะ วิ่งได้สบายทางใกล้ทางไกลไปกันได้เรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ รถตามสภาพตามราคาค่ะ เป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เพียงหลักหมื่นก็สามารถจับจองกันได้ 59,900 บาท มียางอะไหล่แม่แรงครบ สีสันมีริ้วรอยกันบ้างนะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ รถอยู่สมุทรสาคร สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อโทรคุยด้วยตนเองตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แนะนำให้นัดไปดูตัวจริงกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ